คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าร่างกายนี้คือเพื่อนรักที่ทรยศเราเจ็บแสบที่สุด เราดูแลมันอย่างดี ป้อนข้าวป้อนน้ำ อาบน้ำทาครีม พาไปออกกำลังกาย เราทุ่มเงินทองมหาศาลเพื่อตกแต่งให้มันดูดี เพื่อยื้อแย่งความอ่อนเยาว์ไว้ให้นานที่สุด แต่สุดท้ายเพื่อนรักคนนี้กลับตอบแทนเราด้วยความเหี่ยวย่น ความเจ็บป่วย และความตาย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงตัดใจจากร่างกายนี้ไม่ได้สักที ทำไมแค่สิวขึ้นเม็ดเดียว ใจเราก็วุ่นวายเหมือนโลกจะแตก นั่นเพราะเราขาดกุญแจดอกสำคัญที่จะไขความจริงให้ปรากฏ กุญแจดอกนั้นมีชื่อว่ากายานุปัสสนา วิชาลับจากพระพุทธองค์ที่จะเปลี่ยนก้อนเนื้อที่เน่าเปื่อยให้กลายเป็นบันไดทองคำสู่นิพพาน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปฟังบทสนทนาที่จะผ่าตัดความหลงผิดออกจากใจคุณทีละชิ้น ผ่าน ยี่สิบ คำถามของชายหนุ่มผู้หลงไหลในรูปกายกับพระบรมศาสดาผู้รู้ตื่น ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะคำตอบในข้อที่ ยี่สิบ จะทำให้คุณวางภูเขาที่แบกไว้บนบ่าลงได้ในวินาทีนี้เลย ในสมัยพุทธกาล ณ ป่ามหาวันอันร่มรื่น มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าลูปะ เขาภูมิใจในความแข็งแรงของร่างกาย ภูมิใจในผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง แต่ลึกๆเขากลัวความแก่ชรา และหวาดระแวงความเจ็บป่วยอย่างที่สุด ความยึดติดในกายทำให้เขาเป็นทุกข์ทุกครั้งที่เห็นริ้วรอยบนใบหน้า ลูปะจึงตัดสินใจเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เพื่อทูลถามหาวิธีที่จะอยู่กับร่างกายนี้โดยไม่ทุกข์ทรมาน และนี่คือ ยี่สิบ ขั้นตอนของการพิจารณากายที่จะนำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง ข้อที่หนึ่ง ลูปะก้มกราบแล้วทูลถามด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้ยินชื่อกายานุปัสสนามานาน แต่ยังไม่แจ้งใจ สิ่งนี้คืออะไร และมีวิธีปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงที่ก้องกังวานและนุ่มนวลว่า ดูก่อนลูปะ กายานุปัสสนา คือการตามดูรู้ทันกายในกาย ไม่ใช่การมองแค่เปลือกนอกด้วยตานอก แต่ใช้ตาในคือสติปัญญาเข้าไปสำรวจความจริง เพื่อให้เห็นว่ากายนี้สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เราหรือของเรา ประกอบด้วยหมวดสำคัญคือ หนึ่ง อานาปานบับ การกำหนดลมหายใจ สอง อิริยาบถบับ การรู้ทันการเดิน ยืน นั่ง นอน สาม สัมปชัญญะบับ การรู้ตัวในการเคลื่อนไหว สี่ ปฏิกูลมูลมนสิการบับ การพิจารณาความสกปรก ห้า ธาตุมนสิการบับ การพิจารณาธาตุสี่ และ หก นวสีวัติกาบับ การพิจารณาซากศพเก้าระยะ นี่คือแผนที่ทั้งหมดที่จะพาเธอออกจากป่าทึบแห่งความหลงในกาย ข้อที่สอง ฟังดูมีหลายวิธีเหลือเกิน ข้าพระองค์ควรเริ่มต้นจากจุดไหนที่ง่ายและเป็นธรรมชาติที่สุด พระองค์ตรัสว่าจงเริ่มต้นที่ลมหายใจเถิดรูปะ ลมหายใจคือกายส่วนที่ละเอียดที่สุดและอยู่กับเธอทุกลมหายใจเข้าออก จงนั่งตัวตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกสั้น ก็รู้ว่าหายใจออกสั้น อย่าบังคับลม เพียงแค่เฝ้าดู มันไหลเข้าไหลออกเหมือนยามเฝ้าประตูเมือง เมื่อจิตผูกอยู่กับลมหายใจ จิตจะถอนตัวออกจากความกังวลเรื่องรูปร่างหน้าตา และกลับมาตั้งมั่นอยู่ที่ชีวิตในปัจจุบันขณะ ข้อที่สาม เมื่อออกจากสมาธิ ข้าพระองค์ต้องเคลื่อนไหวร่างกาย จะปฏิบัติกายานุปัสสนาต่อได้อย่างไร พระองค์ตรัสสอนเรื่องอิริยาบถบับ เมื่อเธอลุกขึ้นเดิน จงรู้ชัดว่ากายกำลังเดิน ไม่ใช่รูปะกำลังเดิน หรือเรากำลังเดิน เห็นร่างกายนี้เป็นเพียงหุ่นยนต์หรือท่อนไม้ที่ถูกธาตุลมพัดพาไป เมื่อยืนก็น้อมจิตไปรู้ที่อาการยืน เมื่อนั่งก็น้อมจิตไปรู้ที่อาการนั่ง เมื่อนอนก็น้อมจิตไปรู้ที่อาการนอน การตามรู้ทันอิริยาบถใหญ่ๆเหล่านี้ จะทำให้เธอเห็นความจริงว่าร่างกายนี้ต้องเปลี่ยนท่าทางตลอดเวลา เพราะมันทนอยู่ในท่าเดิมไม่ได้ มันแสดงความทุกข์ให้ดูอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สี่ แล้วในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นการกิน การดื่ม การพูดเล่าพระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสขยายความถึงสัมปชัญญะ รูปะเอ๋ย ความละหลวมมักเกิดในเรื่องเล็กน้อย จงเจริญสติให้ละเอียดลงไป เมื่อเธอคู้แขน เหยียดแขน เคี้ยวข้าว ดื่มน้ำ หรือแม้แต่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ จงทำด้วยความรู้ตัวทั่วพร้อม อย่าปล่อยใจให้ลอยไปคิดเรื่องอื่น การรู้ทุกการกระทำย่อยๆนี้ จะเปรียบเสมือนโซ่ที่ร้อยลัดจิตไม่ให้หนีไปหากิเลส ข้อที่ห้า ข้าแต่พระองค์ แม้นจะรู้ทันการเคลื่อนไหว แต่พอมองกระจก ข้าพระองค์ก็ยังหลงไหลในความงามของตัวเองอยู่ดี พระองค์ตรัสให้ใช้ยาแรง คือปฏิกูลมนสิการ นั่นเพราะเธอมองแค่เปลือกที่ฉาบทาไว้ จงใช้ปัญญาลอกหนังกำพร้าบางๆนี้ออกดูสิ จงพิจารณาอาการสามสิบสอง ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไล่ไปจนถึงอาหารใหม่ อาหารเก่า มันสมอง จงดูซิว่า มีชิ้นส่วนไหนบ้างที่เป็นเพชรนิลจินดา มีชิ้นส่วนไหนบ้างที่หอมหวน ทั้งหมดล้วนเป็นของสกปรก น่ารังเกียจ ที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยหนังบางๆเท่านั้น ข้อที่หก การมองแบบนั้นทำให้ข้าพระองค์รู้สึกขยักแขยง จะทำใจอย่างไรให้เป็นกลาง พระองค์ตรัสว่า ความขยะแขยงเกิดขึ้นเพื่อล้างความกำหนัดยินดี เปรียบเหมือนคนเห็นงูพิษ ย่อมถอยหนี เมื่อเธอเห็นความจริงว่าข้างในมีแต่ของเน่าเสีย เธอจะเลิกหลงไหลและเลิกยึดติด ไม่ใช่ให้รังเกียจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ให้รู้เท่าทันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นเอง เพื่อคลายความยึดถือว่ากายนี้วิเศษวิโสกว่าคนอื่น ข้อที่เจ็ด ถ้าข้าพระองค์อยากทำลายตัวตนให้สิ้นซาก ต้องพิจารณาอย่างไร พระองค์ตรัสให้แยกธาตุสี่ รูปะ ลองสมมุติดูว่าเธอเป็นพ่อค้าขายเนื้อ เมื่อชำแหละงัวออกเป็นชิ้นๆแล้วกองไว้ คนก็จะไม่เรียกว่างัว แต่จะเรียกว่ากองเนื้อ กองกระดูก ร่างกายนี้ก็เช่นกัน ส่วนที่แข็งคือผม ขน เล็บ ฟัน คือธาตุดิน ส่วนที่เอิบอาบ คือเลือด เหงื่อ น้ำลาย คือธาตุน้ำ ส่วนที่อบอุ่น คือไออุ่นในกาย คือธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหว คือลมหายใจ คือธาตุลม เมื่อแยกกองธาตุออกมาแล้ว ตัวรูปะอยู่ที่ไหน ตัวเราไม่มีอยู่จริง มีแต่ธาตุตามธรรมชาติที่มาประชุมกันชั่วคราว ข้อที่แปด ข้าแต่พระองค์ สิ่งที่ข้าพระองค์กลัวที่สุดคือความตาย ข้าพระองค์ควรพิจารณาซากศพอย่างไร ไม่ให้หวาดกลัว พระองค์ตรัสเรื่องนวสิวทิกา ความกลัวเกิดจากความไม่ยอมรับความจริง จงจินตนาการเห็นภาพซากศพที่ตายแล้วหนึ่งวัน สองวัน สามวัน ร่างกายที่เคยสวยงาม เริ่มขึ้นอืด เขียวคล้ำ มีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม จงน้อมภาพนั้นเข้ามาใส่ตัว แล้วบอกกับจิตว่ากายของเรานี้ก็มีสภาพอย่างนี้เป็นธรรมดา จะต้องไปอย่างนี้ ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ การพิจารณาแบบนี้ไม่ใช่เพื่อขู่ให้กลัว แต่เพื่อให้จิตยอมจำนนต่อกฎแห่งธรรมชาติ เมื่อยอมรับได้ ความกลัวจะเปลี่ยนเป็นความสงบ ข้อที่ เก้า เมื่อศพถูกสัตว์กัดกินจนเหลือแต่โครงกระดูก มันสอนอะไรแก่เรา พระองค์ตรัสว่ามันสอนให้เห็นความไร้สาระของการยึดติด ร่างกายที่เธอหวงแหน ทนุถนอม อาบน้ำทาแป้ง สุดท้ายก็เป็นเพียงอาหารของหนอน ของแร้ง ของกา โครงกระดูกสีขาวโพลนที่กระจัดกระจาย กระดูกมือไปทางหนึ่ง กระดูกขาไปทางหนึ่ง กะโหลกไปทางหนึ่ง มันฟ้องว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของร่างนี้ได้จริง แม้แต่ตัวเธอเองก็สั่งให้กระดูกเหล่านั้นกลับมาต่อกันไม่ได้ ข้อที่สิบ ข้าแต่พระองค์ ทำไมการพิจารณากายจึงเป็นรากฐานของการบรรลุธรรม พระองค์ตรัสว่า เพราะความหลงกาย หรือสักกายทิฏฐิ คือด่านแรกที่กักขังดวงวิญญาณ ตราบใดที่เธอยังคิดว่ากายนี้เป็นเรา เราเป็นกาย เธอก็จะหวงแหน จะโกรธเมื่อใครมากระทบ จะโลภเพื่อหาของมาปรนเปรอกาย แต่เมื่อเธอถอดถอนความเห็นผิดนี้ได้ ประตูสู่นิพพานจะเปิดออกทันที เพราะเธอได้ทำลายฐานที่ตั้งของกิเลสลงแล้ว ข้อที่สิบเอ็ด แล้วกับความเจ็บปวดทรมานหรือเวทนาที่เกิดกับกาย เราจะแยกมันออกได้อย่างไร พระองค์ตรัสว่าให้มองดูความเจ็บปวดเหมือนดูปรากฏการณ์ธรรมชาติ กายเจ็บเป็นเรื่องของธาตุที่แปรปรวน แต่จิตเป็นเพียงผู้รู้อาการเจ็บนั้น อย่ากระโดดลงไปในบ่อแห่งความเจ็บ จงเป็นคนยืนดูอยู่ปากบ่อ เมื่อแยกผู้รู้ออกจากสิ่งที่ถูกรู้หรือความเจ็บได้ เธอจะพบว่ากายปวดแทบแตกดับ แต่ใจกลับสงบเย็น ข้อที่สิบสอง ความแก่ชราเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์รับไม่ได้ ข้าพระองค์จะมองมันในแง่ดีได้อย่างไร พระองค์ตรัสว่าจงมองความแก่เป็นเทวทูตหรือผู้นำสารจากสวรรค์ ผมงอก ฟันหลุด หนังเหี่ยว นั่นคือสัญญาณเตือนให้เธออย่าประมาท มันบอกเธอว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะ รีบทำความดีเข้าเถิด ถ้าคนเราไม่แก่ เราจะหลงระเริงและมัวเมาในชีวิต จนลืมปฏิบัติธรรม ความแก่จึงเป็นครูที่เคี่ยวเข็ญให้เธอเข้าหานิพพาน ข้อที่สิบสาม ข้าแต่พระองค์ ถ้ากายนี้ไม่ใช่ของเรา แล้วเราควรดูแลมันหรือไม่ พระองค์ตรัสว่าควรดูแลตามสมควรรูปะ แต่อย่าดูแลด้วยตัณหาความอยากสวยอยากงาม จงดูแลเหมือนคนรักษาแผลสด เราล้างแผล ทายา พันผ้า ไม่ใช่เพราะเรารักแผล แต่เพื่อให้แผลไม่กำเริบ เพื่อให้ร่างกายนี้ยังพอใช้งานได้ ใช้เป็นพาหนะในการสร้างบุญบารมี จนกว่าจะถึงฝั่งนิพพาน ข้อที่สิบสี่ ถ้าข้าพระองค์พิจารณากายเนืองๆ จะทำให้หมดความรู้สึกทางเพศ หรือกามราคะจริงหรือ พระองค์ตรัสว่าราคะเกิดจากความดำริว่าสวยงาม หรือสุภสัญญา เมื่อเธอพิจารณาจนเห็นความไม่งาม หรืออสุภะเป็นนิจ เห็นข้างในที่เป็นของเน่าเสีย ความกำหนัดยินดีจะเหือดแห้งไปเอง เหมือนไฟที่หมดเชื้อ เหมือนเธอเห็นถุงที่ใส่อุจจาระ แม้ถุงจะทำด้วยแพรไหม เธอก็ย่อมไม่ปรารถนาจะกอดรัดถุงนั้น ข้อที่สิบห้า ทำไมบางครั้งพิจารณาไปแล้ว จิตก็กลับมายึดติดอีก พระองค์ตรัสว่า เพราะสัญญาเดิม หรือความจำที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติมันหนาแน่น เธอถูกหลอกมานานนับกลับ ว่ากายนี้สวยงาม การจะล้างความเชื่อผิดๆ ต้องอาศัยความเพียรที่ต่อเนื่อง จงทำบ่อยๆ หรือภาวิตา ทำให้มาก หรือพหุลีกตา เหมือนการถางป่า ถางข้างเดียวหญ้าก็ขึ้นใหม่ ต้องถางซ้ำๆจนกว่ารากเหง้าจะตายสนิท ข้อที่สิบหก มีอุบายใดที่จะทำให้เห็นกายแยกจากจิตได้อย่างชัดเจนที่สุด พระองค์ตรัสเปรียบเทียบว่าจงเปรียบกายนี้เหมือนรถม้า และเปรียบจิตเหมือนคนขับ รถม้าจะแล่นไปได้ก็เพราะคนขับสั่ง รถม้าเจ็บไม่ได้ รถม้าหิวไม่ได้ แต่คนขับต่างหากที่รับรู้ เมื่อเธอแยกผู้ขับออกจากตัวรถได้ เธอจะไม่ทุกข์เมื่อรถยางแตก หรือตัวถังบุบสลาย เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ใช่รถ ข้อที่สิบเจ็ด การพิจารณากายานุปัสสนาจะช่วยดับความโกรธได้อย่างไร พระองค์ตรัสว่าเมื่อมีคนมาด่าว่าหรือทำร้ายเธอ จงมองให้ทะลุผิวหนังของเขาไป เห็นโครงกระดูก เห็นตับไตไส้พุง แล้วถามตัวเองว่า เธอโกรธสิ่งไหน โกรธกระดูกท่อนแขน หรือโกรธลำไส้ใหญ่ เมื่อแยกส่วนดูแล้ว เธอจะหาคนที่เธอโกรธไม่เจอ มีแต่ก้อนธาตุที่กระทบกัน ความโกรธจะไม่มีที่ยึดเกาะและสลายไป ข้อที่สิบแปด เมื่อเห็นความจริงของกายแล้ว จิตจะเกิดสภาวะใดเป็นลำดับต่อไป พระองค์ตรัสว่า จิตจะเกิดนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่าย ไม่ใช่เบื่อแบบเซ็งโลก แต่เป็นความเบื่อหน่ายด้วยปัญญา เมื่อเด็กที่โตเป็นผู้ใหญ่ ย่อมเลิกเล่นตุ๊กตา เพราะรู้ว่าเป็นเพียงของเล่นไร้สาระ จิตจะเริ่มคลายความกำหนัด หรือวิราคะ และเตรียมพร้อมที่จะสลัดคืนความยึดถือทั้งปวง ข้อที่ สิบเก้า ขั้นสูงสุดของการพิจารณากายคืออะไรพระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่าคือการเข้าถึงวิมุตติหรือความหลุดพ้น เมื่อจิตเห็นแจ้งว่ากายนี้ไม่ใช่เรา และเราไม่ได้อยู่ในกายนี้ ร่างกายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ยืมมาใช้ จิตจะปล่อยวางภาระอันหนักอึ้ง เหมือนคนวางของหนักที่แบกมาแสนไกล ความเบาสบาย ความอิสระ และความสงบเย็นอันนิรันดร์จะปรากฏขึ้น ข้อที่ ยี่สิบ คำถามสุดท้าย รูปะก้มกราบด้วยน้ำตาแห่งความปิติ ข้าแต่พระองค์ อะไรคือกุญแจดอกสุดท้ายที่ข้าพระองค์ต้องไข เพื่อปลดปล่อยจิตจากร่างกายนี้อย่างเด็ดขาด พระพุทธองค์ทรงประทานปัจฉิมโอวาทที่เป็นหัวใจของการหลุดพ้นว่า ดูก่อนรูปะ กุญแจดอกนั้นคือ การสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าเห็น เมื่อตาเห็นรูป สักแต่ว่าเห็น เมื่อกายสัมผัส สักแต่ว่าสัมผัส อย่าให้จิตปรุงแต่งต่อว่าสวย น่าเกลียด ชอบ หรือชัง จงคืนธรรมชาติให้กับธรรมชาติ รูปังอนัตตา รูปกายนี้ไม่ใช่ตัวตน จงถอนความเป็นเจ้าของคืนให้โลก เมื่อเธอไม่เป็นเจ้าของสิ่งใด ความทุกข์ก็จะทำร้ายเธอไม่ได้ เพราะความทุกข์ต้องการเจ้าของ เมื่อไม่มีเจ้าของ ความทุกข์ก็เป็นหมัน นี่แหละคือนิพพานที่อยู่แค่ปลายจมูก เมื่อรูปะได้ฟังดังนั้น จิตของเขาก็สว่างโพลง เขาไม่ได้รังเกียจร่างกาย แต่เขามองมันด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ปราศจากความยึดถือ และเป็นอิสระอย่างแท้จริง เอาละครับ เรามาสรุปกุญแจทั้ง ยี่สิบ ดอก ที่จะไขโซ่ตรวนแห่งกายานุปัสสนา ให้คุณนำไปปฏิบัติทันทีครับ หนึ่ง เริ่มที่ลมหายใจ สมอเรือที่ยึดจิตไว้กับกาย สอง ดูลมอย่างสบาย ไม่บังคับแค่เฝ้าดู สาม รู้อิริยาบถใหญ่ ยืน เดิน นั่ง นอน คือหุ่นยนต์ทำงาน สี่ เก็บรายละเอียด ครู้ เหยียด กิน ดื่ม รู้ตัวทั่วพร้อม ห้า ลอกหนังออก เห็นความจริงใต้ผิวหนัง หก มองให้เป็นของเน่า เพื่อดับไฟราคะ เจ็ด แยกธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่ใช่ตัวเรา แปด ดูศพขึ้นอืด เห็นอนาคตที่หนีไม่พ้น เก้า โครงกระดูก ฟ้องความอนัตตา สิบ ทำลายสักยทิฏฐิ ด่านแรกสุริยะเจ้า สิบเอ็ด แยกเวทนา กายเจ็บแต่ใจเป็นแค่คนดู สิบสอง ขอบคุณความแก่ที่เตือนให้ไม่ประมาท สิบสาม เลี้ยงกายเหมือนแผล แค่พอให้ใช้งานได้ สิบสี่ เห็นอสุภะ ถอนรากถอนโคนกามราคะ สิบห้า ทำบ่อยๆ เหมือนถางป่า อย่าให้หญ้าขึ้นรก สิบหก แยกรถม้ากับคนขับ กายกับจิตคนละส่วนกัน สิบเจ็ด หาคนในกองธาตุ ดับความโกรธที่ต้นตอ สิบแปด เจริญนิพพิทา เบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัด สิบเก้า เข้าสู่วิมุตติ วางของหนักเป็นอิสระ ยี่สิบ และกุญแจดอกสุดท้าย สักแต่ว่ารู้ คืนกายให้ธรรมชาติ ร่างกายนี้คุณยืมโลกมาใช้ อย่าไปตู่เอาว่าเป็นของตัวเองเลยครับ ยิ่งยึด ยิ่งหนัก ยิ่งเจ็บ ลองแบมือออก แล้วปล่อยมันไปตามธรรมชาติสิครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความเบาที่แท้จริงมันมีความสุขมากแค่ไหน หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจ แล้วบอกตัวเองว่า นี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของเรา สำหรับวันนี้ขอให้คุณเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ